สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับผมนะครับที่ช่อง YouTube ศรัทธาหลวงตาบุญชื่น เสี่ยตั้มเจนีนะครับพี่น้องญาติธรรม นะครับตอนนี้ ก็เป็นเวลาหกโมงนะครับ อ่ายี่สิบนาทีนะครับหลวงตา บุญชื่นนะครับปัญญาพุทโธท่านก็ รับบิณฑบาตเช้านะครับที่วัด ธรรมวุรารามนะครับ เสร็จแล้วนะครับตอนนี้ท่านก็ กำลังจะ พิจารณาอาหารนะครับ แล้วก็ พี่น้องรับศีลรับพรนะครับ จากหลวงตานะครับ
แล้วก็ไปแจกแล้วก่อนนะ ยะถาวาริวหาปูราปริปุเรนติสาคลัง พวกน้ำที่เต็มย่อมยังสมุทรสาครให้บริบูรณ์ได้ฉันใด เอวเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติ ตามที่ท่านอุทิศให้แล้วในโลกนี้ ย่อมสำเร็จประโยชน์แก่ผู้ที่ได้โลกนี้ไปแล้วได้ฉันนั้น อิจฉิตังปัตถิตังตุมหังขออิทธิผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้ว ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ จงสำเร็จโดยฉับพลัน สัพเพปูเรนตุสังกัปปาขอความดำริทั้งปวงจงเป็นที่ จันโทปนรโสยถา เหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ มณิโชติโสยถา เหมือนเครื่องมณีอันสว่างไสวด้วยความยินดี สัพพีติโยวิวัชชันตุความจัญไรทั้งปวงจงระงับไป สัพพะโรโควินัสสตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโย อันตรายอย่ามีแก่ท่าน สุขีทีฆายุโกภวะท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อภิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพลัง ทำสี่ประการอายุวนาสุขาภละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีความถือว่ากา ทีกรจีวรน้อมต่อที่ใหญ่เป็นนิจ ภาวะตุสัพพมังคลัง ขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ราคันตุสัพพเทวตา ขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวง สัพพธัมมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวง สัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวง สัพพะโสติภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ
สาธุสาธุ อนุโมทามิ
พระเจ้าพระสงฆ์โปรดทราบ ค่าน้ำโภชนาหาร พระคุณเจ้าพิจารณาพอสมควรแล้ว ส่วนที่เหลือขอเวนคืนให้แก่ญาติแก่โยม เพื่อได้รับประทานและบริโภค เพื่อไม่ให้เป็นบาปเป็นกรรม เพื่อให้เป็นบุญเป็นกุศล เป็นสิริมงคลแก่ญาติแก่โยม ถ้าพระคุณเจ้าทราบแล้ว อนุญาตแล้ว โปรดอนุโมทนาสาธุการขึ้นพร้อมเพรียงกันด้วยเถิด
สาธุสาธุ สาธุ นะครับตอนนี้ก็ หลวงตาท่านพิจารณาอาหารนะครับ ก็ อ่าตอนนี้ ก็จะได้นะครับมาหาเลือกอาหารนะครับ ไว้ไปรับประทานนะครับ แต่พี่เอาไว้ตรงไหน
ไว้บนนู้นไหม
เอาไว้ตรงนี้ก็ได้ไหม
เทเลย
หรือจะไว้ต่ำ
เทเลยเทเลย
ๆ ฮะ เทเลยใช่ไหม นะครับ
บอกว่าเนี่ยเนี่ยอาหารเด็ก
ก็จะ ก็จะคัดเลือกอาหารเนาะดีเนาะ
อ๋ออันนี้อันนี้เป็นโต๊ะของพระ โอ้ โต๊ะของพระอ๋อไม่ใช่ อยู่กลางวัน ไหนว่าป้าว่าไหน มันโต๊ะนั่นเป็นของพระ
ของเด็กโอเคเลยไหมครับ
เทเลยบอก
ถ้าอย่างนี้ก็ไม่รู้ว่าข้างล่างมีอะไรเลย
เขาว่าอันนี้โต๊ะของพระ
ตัวของพระเราไม่ต้องเทก็ได้เราเลือกเอาที่เหลือก็
ของพระของน้องวิทย์ แต่รถหกล้อไปก็ได้ เพราะว่าหลายคนเราไม่รู้ข้างหน้ามีใครบ้าง
สวัสดีครับ กินข้าวเช้ากันนะครับ แล้วก็เตรียมตัวนะครับพี่น้อง ญาติธรรมนะครับ
ได้อะไรกับข้าวคะ
ได้ ครับ ทอดมันครับ
ทอดมันปลาของโปรดนะคะ
แค่อ้าปากก็ไม่ออกเสียง
ทอดมันปลาของโปรดเสี่ยตั้มกับข้าวมันไก่ แซ่บบ่จ้า
อร่อยครับอร่อยครับ
ถามแซ่บบ่คือว่าอร่อยเนาะ
ลูกครึ่ง
ลูกลูกเขิงค่ะ ลูกเขิง ลูกเขิงไม่ใช่เขิงลูก
ลูกเครื่องเครื่องบกเครื่องน้ำ
ครึ่งบกครึ่งน้ำ
เหยียบขี้หมาไหม ปล่อยนี่แหละ
อย่าบอกว่าใส่รองเท้านะเหยียบเอาใส่เกิบ
อยู่ตรงหน้ารถตู้พอดีเลย
ใส่เกิบแต่บ่ ใครอยู่ยังใส่เกิบแต่เหยียบ เหยียบตอนกินข้าวพอดีเลยใช่ไหม
อร่อยนะครับพี่น้องอ่าตัวนี้ ผัดหอยนะครับ ได้ผัดหอยด้วยนะครับวันนี้
โอ้คนมาคุย
เมื่อคืนนะครับ เมื่อคืนผมไปงมหอยนะครับพี่น้องอ่าญาติธรรม
โลกโลกต้นตัวสูง
โลกส่วนตัวสูง
เมื่อคืนผมไปงมหอยวันนี้ก็เลยผัดหอยนะครับนี่ นำหอยมาผัดนะครับ
โอ้เป็นแต่แซ่บเนาะกินหอยแต่เช้า
กินบ่กินกันบ่
หอยอะไรอ่ะ
ฮะหอยหน่อย
ผัดได้เหรอ
หอยหน่อย
อืม
หอยหน่อย
หอยน้อย
หอยอะไรวะหอยน้อย
อืม หอยน้อย
มามากินกัน
ครับ
จะเกินหอยอย่างเดียวก็บ่ฮู้แล้ว
เรามากินหอย
เห็นมันหน่วยหน่อยก็เรียกว่าหอยหน่อย
หอยน้อย
มากินข้าวด้วยกันนะครับพี่น้องเลือกทำกันนะครับ เมื่อคืนนะครับ ตื่นตั้งแต่ ตีสองนะครับไปงมหอยนะครับ ไปจับหอย
หอยเล็กหรือหอยใหญ่
อืม ไม่ถุงขยะบ่
หอยน้อยหอยน้อย
กินข้าวด้วยกันนะพี่เด้อ
เอาเลยเอาเลย
แต่ยังกินทั้งนั้น หอย หอย
เออเป็นตาแซ่บอ่ะ
ฮะ
เอาเลย บ่มีหยังหรอก ที่พี่บ่มักของแบบแปลกๆเท่าใด
ฮะ
ย้าน เอาให้
หอยยังพอบุ้งสิ
ย้าน เวลาท้องเสียมากนี่
ยากเลยปลาเลยเหรอ
เจนี่ก็ ทำอย่างเดียวเจนี่เจ้าอย่าไปกินอกุศลนะแต่ก็เรื่องจริงนะ
ดูดปลาเลยเหรอ เมื่อคืนอุตส่าห์จับภาพได้แล้วอ่ะสงสัยลบไปแล้วอ่ะ ตอนที่ยืนคุยอ่ะ
น่ะ
อุตส่าห์แคปภาพอย่างดีต้องใช้ไอเพียตั้มลบเหรอดูท่า
อร่อยนะครับพี่น้อง
เศร้าอีกก็มีเออ
เมื่อเช้าก็มีใช่ไหม จับภาพได้บน
ฟ้าฟ้า
จ้า ก็กินข้าวแซ่บๆนำกันค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ที่ YouTube ศรัทธาหลวงตาบุญชื่นเสี่ยตั้มเจ๊ณี แล้วก็ฝากช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งด้วย กดกระดิ่งกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆด้วย